สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนนะครับ เช้าวันนี้ ก็จะพามาดูนาข้าว หน้าข้าวเจ้านะครับ ทุกคนนะครับ เป็นหน้าข้าวเจ้าหน้าปลีนะครับ นี่ครับ ข้าวของผมนี่เป็นหน้าปีด้วยครับ ทำปีละครั้ง ส่วนหน้าเขาที่ผมเคยลงคลิปนะครับ บาง คลิปนะครับบางแปลง เป็นข้าวสามเดือนทำไมเขาถึงใส่ข้าวสามเดือนนะครับ ก็เพราะว่าแบบนี้นะครับ เขาทำการเกษตรนะครับบ้านผมการเกษตรปลูก พริกปลูกมะเขือเทศนะครับ ก็หลังออกพรรษานะครับ เขาก็ต้องเตรียมแปลงเตรียมไว้ครับ เพื่อจะแล้วเสร็จกับเป็นปีหน้านะครับ ก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ เขาเหตุการเกษตรนะครับ เขาก็เลยเอาข้าวสามเดือนใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเกษตร ผู้ใดบ่เฮ็ดการเกษตรนะครับ ก็เอา ข้าว หน้าปีใส่นะครับ ตามจริงข้าวสามเดือนนะครับ สามารถ ใส่เป็นข้าวหน้าแล้งก็ได้เลยครับเด้อข้าวหน้าแล้งนะครับ นี่ครับผู้ใดมีน้ำดี นะครับ ก็เอาข้าวหน้าแล้งใส่ เฮ็ด ประมาณ ช่วง เกี่ยวข้าวและเสร็จนะครับจักหน่อยนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เฮ็ดข้าวหน้าแล้งต่อเลยนะครับคันมีน้ำปีหนึ่งเฮ็ดสองครั้งนะครับ ขายข้าวนะครับมีทั้งขายข้าว การเกษตรนะครับเพราะว่าการเกษตร ทำนาข้าวดีที่สุดนะครับ ดีแบบใดครับดีแบบว่าทำง่ายขายง่ายนะครับผู้ใดมีน้ำเฮ็ดเสร็จเก็บเกี่ยว เอาข้าว ลงสีนะครับโรงรับซื้อข้าว สั่งกิโลขายจ่ายเงินสดเลยนะครับ ปักดำง่ายปลูกง่ายหว่านเอาเลยก็ได้นะครับ ไม่เหมือนการลงทุน แบบ แสวงหากำไรนะครับ อาจจะมีการขาดทุนบ้างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับส่วนการเกษตรนาข้าวนี่ผมว่า กำไร เป็นข้าวงามนะครับเปรียบเทียบเหมือนข้าว ผมเนี่ยนะครับเนี่ยครับ ตอนเช้าครับมันนี้ ใส่ปุ๋ยดีๆนะครับอาจจะได้ กำไร นะครับการลงทุนนะครับอาจจะได้ข้าว หลาย กระสอบนะครับเป็นร้อยกระสอบจะพอแน่นะครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่กับอันการใส่ปุ๋ยนะครับผู้ใดใส่ปุ๋ยได้นาข้าว ของเราก็จะกอใหญ่ต้นใหญ่นะครับ หากใส่ปุ๋ยบ่ได้นะครับ มีอีกหลายๆอย่างตามมาเฮ็ดให้ต้นข้าวลำน้อยนะครับต้นข้าวกอเล็กห่วงกันน้อยนะครับ ตามมาหลายๆอย่างครับเฮ็ดให้เรา ทำนาข้าวได้ผลผลิต น้อยมากเลยนะครับ นี่ครับ อย่างหน้าแปลงข้าวของผมนี่ครับข้าว งาม นี่ครับเดี๋ยวผมจะปุ๋ยมาใส่เพิ่มอีกครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวเจ้านะครับ นี่นาข้าวเจ้า หน้าข้าวเหนียว นี่หน้าข้าวเหนียวนะครับนี่ครับก็งาม คิดว่างามนะครับสำนีสูง นี่ครับ ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวไม่เหมือนกันนะครับข้าวเจ้านี่ต้องนึ่งนะครับ นี่ครับ นึ่งเอา ไอรอน มาอบข้าวนะครับ ข้าว ไม่เหมือนกันครับข้าวเหนียว รสชาติจะ สายพันธุ์ดีๆเนี่ย จะหวานๆจักหน่อยนะครับคือน้ำตาล อย่างเช่นข้าวกอคอสูงนะครับ รสชาติจะหวานนะครับเด้อนี่ครับ กินกับข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำนี่ บางคนก็ชอบกินนะครับส่วนข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้านี่ใส่น้ำแช่น้ำหุง นี่ครับไม่เหมือนกันข้าวเจ้าหอมมะลิ กินง่ายนะครับสายพันธุ์ดีๆเนี่ยก็หอมนะครับ นี่คือ ข้าวเจ้านะครับไม่เหมือนกันนะครับ ข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับทุกคน นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดิน ชมนาข้าว ตอนเช้านะครับทุกคนนี่ครับ ยามเช้า ยามเช้าพบ อากาศดีๆนะครับฝนกำลังมาพุ่นครับครึมๆนะครับ ก็ตกอยู่นะครับแต่ว่าตกแบบ อืม ปกแปกปกแปกนะครับ ก็บ่ถึงขนาดกับแรงนะครับ แรงขนาดถึงกับสาดมาทั้งลมทั้งฝนนะครับ บ่ถึงขนาดนั้นนะครับ เสร็จจากการเก็บเกี่ยวนาข้าวนะครับอยู่ในแปลงนี้นะครับในนาข้าวของผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ เกิดเหตุการเกษตรอย่างอื่น ฤดูแล้งก็ขาดน้ำนะครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ น้ำบ่เพียงพอ ถ้าน้ำในคลองชลประทานมา เพียงพอก็สามารถ เฮ็ดการเกษตรได้หลายๆอย่างนะครับเพิ่มรายได้ ให้ ครอบครัวนะครับการเกษตร การเกษตรมีหลายอย่างครับ จะปลูกอย่างปลูกข้าวโพด ปลูกผักแตง ปลูกผักถั่วนะครับ อย่างที่ผมเคยลงคลิปนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนจะปลูกนะครับ ปีนี้ในหน้าเขาของผมนะครับ ฝนตกบ่ดีปานใดนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมมาจับปลา ปลาหลายครับ ปีนี้ปลาน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยมีปลาเยอะเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับฝนนะครับ เพราะว่าฝนมันน้อยนะครับ ฝนตกไม่มาก น้ำหลายนะครับ แถวบ้านผมน้ำบ่ท่วมนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สูงนะครับ พื้นที่สูงนะครับ รับน้ำมากอะระบายน้ำได้ดีนะครับ บ่ท่วมนะครับ แถวภาคอีสาน ตอนบนที่จะท่วมน้อยมากเลยนะครับ อืมครับ นาข้าว ต้นข้าว หน้าปลีนะครับ ข้าวกอขอนะครับ จะไม่เหมือนกันกับข้าวสามเดือนนะครับ ข้าวหน้าปีนี่ จะกอใหญ่กว่ากันนะครับ มีโอกาสแตกกอดีมากเลยนะครับ ข้าวหน้าปี นี่ข้าวสามเดือนนะครับนี่บ้านผมใส่หลายคนอยู่ เหมือนกันนะครับนี่ครับ ข้าวสามเดือนนี่ครับ เพิ่นเอาปุ๋ยยูเรียใส่ครับเขียวปุ๋ยยูเรียนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพิ่นเอาเครื่องพ่น นะครับพ่น บริกรรมหว่านใส่ เหมือนของผมนะของผมกำ หว่านเลยนะครับ ผมบ่ค่อย เน้น พิถีพิถันหว่านนะครับ ผมคิดว่าประหยัดต้นทุน ดีมากเลยนะครับแต่จริงอยู่ครับสำหรับผู้ใส่เครื่องพ่นสำหรับผู้ที่ทำนาหลายๆเยอะๆนะครับ สำหรับผมนี่เอาแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยาก กำหว่านเลยนะครับ แปลงนี้นะครับสุดท้ายนี่ปีที่แล้วผมใส่ ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าสิบห้า แปลงนี้บ่งามมันเองนะครับ นี่ครับ มันจะเรื่องเหลือง เอาปุ๋ยมาใส่เพิ่มนะครับนี่ครับ ส่วนหน้าแปลงที่เพิ่งปักดำก็มีนะครับเพิ่งเขียว จะพามาดูฝั่งนี้นะครับ <coughs> นี่ครับฝั่งนี้เห็นบ่ครับ เพิ่นเพิ่งปักดำเสร็จ เขียวๆใหม่ๆ หมองที่มันเขียวๆนั่นรู้จักบ่ครับว่าเป็นหยังนี่ครับ หมองที่ไม่ได้เขียวนั่นก็คือหญ้าเน่านะครับ มีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เน่าในดิน ดีมากเลยนะครับ แปลงนี้นะครับที่ผมมาเลี้ยงงัวนะครับ นี่ครับ จนสุดพุ่นละครับ หน้าเพิ่น เขียวนะครับเพิ่มปุ๋ยยิ่ง งามกว่านี้นะครับ เพราะว่าดินมันหลวมนะครับ ตรงนี้ก็มีฟางเน่าพร้อมนะครับทุกคน ข้าวก็เลยงามนะครับ อันนี้ข้าวสามเดือน นะครับ ผู้ใหญ่ปักตำก้อนถอกก้อนนะครับข้าวสามเดือน นี่ครับ นาข้าวนะครับ ทุกคน ผู้ใดเฮ็ดนาข้าวนะครับก็ ช่วงนี้ให้รีบเอาปุ๋ยไปใส่นะครับเราจะข้าวงามปุ๋ยเท่านั้นนะครับ อย่างใส่อย่างอื่นเป็นไปบ่ได้นะครับปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยตัวเสริมนะครับเอาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ คือตัวเสริม ปุ๋ยหลักๆก็คือ ปุ๋ยเคมีนะครับอัดปุ๋ยเคมีไปเลยครับจะได้ ข้าวงามนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็จัง มาปรับปรับปรุงดินนะครับให้ดินดี ดินดีนะครับเขาปลูกอย่างกระงามนะครับ ทุกอย่างนะครับการเกษตร <coughs> ว่าปลูกกล้วยปลูก ต้นไม้นะครับงามโตเร็วนะครับ ฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ